ใครมีความฝันอยากขับอัลติส
ฮะ
ขับ Vios มันแบบเล็กไปแล้ว อยากขยับตัวเองขึ้นมานิดนึง อันนี้เลยอัลติสนะ มีให้เลือก สอง คันนี่ หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด อันนี้ได้ หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบหก วันนี้จัดไปเลย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปผ่อนแค่หกพันสามร้อย
โอ้โห
บาทเท่านั้นจ้ะติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคัน รถที่แท็กซี่ไปขับกันเยอะ เพราะว่ามันไม่จุกจิก มันไม่ซ่อมบ่อยเนี่ยเป็นรถเดิมๆ ไม่ใช่รถที่รับจ้างมาหรือเป็นรถแท็กซี่มาแล้วมาขายนะ เราไม่ได้เราไม่ขายรถแบบนั้น
ถูกต้องครับ
ได้เบาะหนังด้วยภายในคือสวยมากเพราะว่าเป็นสี
เออ
two-tone ดำตัดกับครีมแบบนี้นะคะได้พวงมาลัยฟังก์ชันด้วย
ถูกต้อง นี่
ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาท เพราะฉะนั้นเงินเดือน หมื่นสอง หมื่นสาม มาจบคนเดียวได้เลย ฟรีทุกค่าใช้จ่ายจบที่จองเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทไม่บวกเพิ่มแน่นอนถ้าอยากขยับลงมาอีกนิดนึงลดไปอีกประมาณหมื่นหนึ่งปี
อ่าเออ
สองพันสิบห้า หนึ่งจุดหก แต่ได้ตัวท็อปเลย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาท นี้จะเป็นเบาะสีครีมเบาะหนังเช่นกันพวงมาลัยฟังก์ชัน
กัน
สวยเนียบกริบมาก และความนั่งอัลติสนะ
สีตัดกัน ถูกต้อง
สบายโคตรๆถ้าเคยนั่ง Vios นั่งคันเล็กๆมา มานั่งอัลติสนะลุงนี้ขับมานานแล้วดีกว่าเออลุงนี้เปลี่ยนมานานแล้ว
เออ
ว่าใครมี Vios อยู่มีเก๋งอยู่มีกระบะอยู่อยากจะมาตี turn และอัลติสนี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ
อ่ะ ทำได้